สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับทรายแล้วก็เกม Emperor's Dice นะคะ หรือว่าลูกเต๋าของจักรพรรดินะคะ ก็ เป็นเกม เป็นบอร์ดเกมที่เป็นวิธีการเล่นก็คือเหมือนเป็นเกมเศรษฐีทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าจะมีเรื่องการ ใช้ขุนพลแล้วก็ทหารด้วยนะคะ หน้าจอหลักๆก็มีบอกเลเวล บอกตัวเงินที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็ทอง ส่วน เจ้า ซาลาเปาเนี่ยก็เหมือนกับหัวใจอะค่ะ ถ้าเกิดซาลาเปาหมดก็อดเล่นนะคะ อันนี้เป็นขุนพลแล้วก็ทหารนะคะ ที่เรามีอยู่ มาดู เดี๋ยวข้างล่างมันมีไอเทมอะไรให้เปิดสักอย่างแน่ๆเลย ลูกบาศก์ มีลูกบาศก์ให้เปิดด้วย เหมือนเกมเศรษฐีเลย การ์ดสุมาเต็กโชนะคะ งง <laughs> วิธีการเข้าเล่นก็ไปโหลดได้ที่ Play Store นะคะ การล็อกอินเนี่ยมันมี 2 แบบ ล็อกอินแบบ Guest กับล็อกอินที่แบบเป็นค่อนข้างจะถาวร ก็คือแบบ Guest เนี่ยถ้าลบเกมปุ๊บก็ข้อมูลหายหมดเลยอย่างทรายอะค่ะ แต่ถ้าใครที่ล็อกอินใน Facebook แล้วหรือว่าใช้ Google Plus Login เนี่ย ถ้าต่อให้ลบเครื่อง ลบเกมแล้วก็ลงใหม่เนี่ย ถ้าเกิดเข้าล็อกอินด้วยGoogle Plus หรือว่า Facebook อันเดิมก็จะเล่นได้เลยนะคะ ข้อมูลเก่าก็ยังอยู่ มีภารกิจรายวันด้วยอะไรเอ่ย มีอะไรมั่งอะ อัปเกรดขุนพล เปิดใช้ขุนพล เกลี้ยกล่อม อัปเกรดขุนศึก เดี๋ยวไม่เป็นไร ภารกิจรายวันเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดใครเข้าเล่นก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีการเล่นดีกว่า กดเข้าไปเล่นหลายคนกัน อันนี้พร้อมได้เลยปะ อยากให้เขาเล่นเลยอะ เล่น2คนได้ไหมอะ โอ้โห 3คนเลยเหรอ นานน่ะ ตัวอีโมก็มีสวัสดีไปรอแป๊บ ตกลงแล้วก็พร้อมนะคะ เราสามารถบอก เจ้าของห้องได้ว่า ไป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  กดดูรายละเอียดเพื่อนได้ไหมอะ ไม่ได้ฮะ ไปเลย เร็วๆ เราเปลี่ยนถ้วยได้ปะ เปลี่ยนไม่ได้ ลูกเต๋าก็เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เพราะเรายังไม่ได้ซื้อ เอ๊ะ ไอ้เจ้าของห้องก็ไม่ยอมไปสักที จะรอ4คนทำไม3คนก็พอแล้ว นานอ่ะ ออกก่อน เล่นหลายคน คืออยากเล่นแค่2คนน่ะ ไปสิ เริ่มมีคน เล่นเกมนี้บ้างแล้วนะคะ โอเค เล่น2คนจบเร็วดี เนี่ย เห็นไหมคะ มาล็อกอินด้วย Facebook หรือว่า Google Plus ก็ได้ โอเค ตอนนี้ เลเวลเขากับ ทรายก็เท่ากันนะคะ คือดาวเดียว ตอนเริ่มเล่นเนี่ย เราอยู่ช่องนี้เห็นไหมคะ เราจะมี กองทัพรวมทั้งหมด 100,000 ก็คือเหมือนมีทหาร 100,000 นายอะค่ะ ก็ทอยเต๋าเนาะ ได้ 12 นะคะ ทำอะไรเอ่ย ปัญญาเพิ่มขึ้นนะคะ ขุนพลฉลาดขึ้น เกมนี้ดับเบิลก็ไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้ทอยเต๋า2รอบเนาะ ตาซ้ายแล้ว 7 โอเค ไม่ได้อะไรนะคะ ทุกครั้งที่มาถึงหรือว่าผ่านจุดเริ่มต้นนะคะ จะได้ พลทหารเพิ่มอีก 10,000 เนาะ เขามี2เมืองแล้วอะ ฉันยังไม่มีเลย โอเค เราสามารถยึดครองเมืองได้ทุกครั้งที่เราตกนะคะ เมืองว่างปุ๊บเราก็เข้าได้เลย เราก็จะเอาทหาร ไปอยู่ที่เมืองนะคะ เพื่อยึดเมือง โอเค แล้วไงต่อ มาถึงนี่แล้ว รอบที่3คือเห็นตัวเลขไหมคะ มันจะมี2อัน 93,000 คือทหารที่เอาไปรบ หรือว่าเอาไปยึดเมืองใหม่ อัปเกรดเมืองได้ แต่ว่า จำนวนกองทัพรวมก็คือกองทัพ ทหารเราทั้งหมด รวมถึงตัวคน ตัวที่อยู่ในปราสาทด้วย อันนี้เรายังไม่ตกเมืองของกันและกันนะคะ ก็เลย ยังไม่เห็นว่าเราจะยึดเมืองได้ยังไง ตกซ้ำทำยังไง อัปเกรดได้นะคะ ก็ส่งทหารเข้าไป ถ้าเทียบกับเกมเศรษฐี Let's Get Rich นะคะ ก็ง่ายๆก็คือเหมือนกับ เขาตกเมืองเรา เขาอยากได้เมืองเรา เราสู้ยังไงดี ส่งทหารออกไปสู้นะคะ ทรายเข้าใจว่าวิธีการส่งทหารไปสู้เนี่ย คือยังไงเขาก็ยึดเมืองเราได้อยู่แล้ว เพียงแต่เขาจะเสียทหารเพิ่มขึ้น อีก นะ มันไม่เหมือนกับถ้าเราปล่อยผ่านไปเลยเขาก็ได้ไปง่ายๆเลย มั้ง ทุกครั้งที่เรา มาจุดเริ่มต้นอะ ถ้าตกเราสามารถเอาทหารใส่เพิ่มไปในปราสาท อันนี้เห็นไหมคะ มันเหมือนกับเราตกไปช่องม้าค่ะ พอเราตกไปช่องม้าเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเราขึ้นรถไฟอะ ไปไหน จะไปอยู่ จะไปตกเมืองไหนก็ได้ การชนะก็คือ อ่ะ ได้อีกแล้ว เมืองไหนดี อ่ะ อันนี้ละกัน ได้ดับเบิลนะคะ ยึดครอง ตอนนี้เขาก็ได้แบบว่า ได้คู่แล้วนะคะ อุ๊ย ตกภูเขาไฟ ตกภูเขาไฟเนี่ยก็คือเราจะเสียกำลังทหารนะคะ เห็นไหมว่าลดไปเป็นหมื่นเลยอะเมื่อกี้ อุ๊ย โห ฝั่งนั้นมีแต่ของเขา เสียเขาไปแล้วยึดเมืองนะคะ อัปเกรดเลย ยังมีทหารอยู่ แต่ว่าตอนนี้ ทหารเรากับเขาก็พอๆกันนะคะ แต่ว่ายอดรวมเรามากกว่านิดหน่อย โดนนำแล้ว เราสามารถอัปเกรดเมืองได้นะคะ เอาเมืองนี้แล้วกัน เอาอุ๊ย ตายแล้วว่า เขา เอาเมืองไหนอ่ะ โอ้โห โหดมากๆ อ้าว ทำไมเราแพ้อ่ะ งงอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ดูดิ เขาได้อย่างนี้อีกแล้วอ่ะ ทำไมได้ ตกไปในช่องม้า ช่องเดินทางบ่อยจัง เขามาตัดเมืองเรานะคะ 28,000 ตัวไหนดี นี่ละกัน 140 จะคุ้มไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อ้า อ้า โอ๊ย ทำไมเราแพ้อะ ไม่เข้าใจอ่ะ ตอนนี้เหลือ 50,000 แล้วนะคะ โอ้โห เขามาตี เขาได้รัวๆเลยอ่ะ จะไม่เห็นไซ ไอ้ จะไม่ค่อยได้ จะไม่ได้ยินเสียงเกม โอ้โห สงสัยตานี้จะไม่รอดแล้วแน่ๆเลย เอาใครไปสู้ดีอะ ตอนนี้เนี่ยการเร่งโฉ เอ้า โอ้ย แย่แน่เลยค่ะ เหลือ 76,000 จะว่ามันสนุกมันก็สนุกนะ จะว่าไม่สนุกก็ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเล่นแล้วมันงงๆอะ จะชนะเขาไหมเนี่ย โอเค เขาได้เมืองสำคัญทั้งหมด 3 เมืองแล้ว 2 เมือง ถ้าได้อีกก็จะชนะเหรอ เอาไปเลย เหลือตัวเดียวแล้วค่ะ เหลือทหารตัวเดียว จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ล้มเหลวในการเข้าตี มีทหารเหลือน้อยกว่า 10,000 นะคะ ถ้าตกเมืองเขาอีกก็ บายบายนะคะ โอเค ตาเราแล้วนะคะ ถ้าตกเมืองเขาก็สวัสดี โอ้โห รอด อัปเกรดไม่ได้นะคะ เพราะว่า ทหารน้อย แล้วก็ได้ตกเมืองตัวเองก็ได้เหมือนเก็บภาษีได้นะคะ ได้จำนวนกองทัพเพิ่มมาอีกนิดนึง จ่ายมา 10,000 ไอ้การเข้าตีมันคือการ โห มันคือเหมือนกับว่าเราตกจ่ายค่าผ่านทางแล้วก็ซื้อต่อใช่ไหมอะ น่าจะแพ้แล้วป่ะ อ๋อ ยัง โอเค ป้องกันเมือง ป้องกันได้ด้วยเหรอ ป้องกันไง โอเค น่าจะ อ้าว คนเรามันจะซวยอะไรได้ขนาดนี้นะคะ ส่งร้องไห้ โมร้องไห้ก่อน ทหารก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว จะไปตกภูเขาไฟอีก คราวนี้คงแพ้เลยอ่ะ เพราะว่าเขาได้ เอ้า แทนที่จะมาซื้อเมือง อะไรอ่ะ เกียน เมืองไหนดีอ่ะ เอาเมืองนี้แล้วกัน มา อย่างน้อยถ้าเขาจะตกก็ต้องสู้กันหน่อยนะคะ เป็นเกมที่เล่นเราไม่เข้าใจจริงๆ ขนาดเป็นภาษาไทยแล้วยังไม่เข้าใจเลยอ่ะ ฟื้นฟูขุนพลนะคะ เอาล่ะ เอาล่ะ 16,000 ตกของเรา โห จะเอาใครไปสู้อะ ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย ดีใจจัง ชนะด้วย โอเค จริงๆ ไซควรจะไปตัดเมืองเขาเนาะ แต่ว่าก็ ไม่ทันแล้ว อะไรเอ่ย ได้ผ่านเมืองแบบปลอดภัย เอาล่ะค่ะ ตกภูเขาไฟไปซะนะคะ เฉิงตู 40,000 เอาใครไปสู้ดี เอาใครไปสู้ดี เอา เล่งโฉ โอ้ ทีเดียว <laughs> แพ้นะคะ โอเค ก็ Emperor Dice แล้วก็ประมาณนี้เกมเศรษฐีถ้าใครเบื่อเบื่อ Let's Get Rich ก็ ลองไปเล่นฆ่าเวลาได้นะคะ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยสนุกอะ <laughs> มันแบบน่าเบื่อไงไม่รู้อะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่เข้าใจนะคะ ก็ ลิ้งค์ดาวน์โหลดเดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปแล้วกัน งั้นวันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับคลิปเกมเศรษฐี สวัสดีค่ะ